สวัสดีเจ้า วันนี้ยายบัวก็จะปาไปผ่อสมุนไพรเนาะเจ้าเนาะ ว่าเปิ้นมีสรรพคุณแก้อาก๋านหยังตี้เฮาเป๋นอยู่ เฮาสามารถจะเอาส่วนไหนของเปิ้นมาใจ๊ มาฮักษา สมุนไพรชนิดเนี้ยตี้อย่างยายบัวว่าเนี่ยเจ้า หน้าต๋าเปิ้นเป๋นจาใด แล้วเฮาจะเอามาฮักษาบำบัดอาก๋านอย่างเฮาเป๋นอยู่ได้ก่อ เฮาไปผ่อสมุนไพรชนิดนี้กั๋นเลยเจ้า ไปเลยเจ้า นี่ก็เป๋นอีกนึ่งสมุนไพรเนาะเจ้าเนาะ ผักไชยาหรือผักชูรสนะเจ้า บางคนเปิ้นก็ฮ้องต้นไชยา คะน้าเม็กซิโก ต้นชูรสนะเจ้า ต้นชูรสหรือคะน้าเม็กซิโกนี่ก็เป๋นไม้พุ่มชนิดนึ่งเจ้า ลักษณะใบสีเขียว คล้ายกับมะละกอนะเจ้าเนาะ เมื่อเด็ดออกมาก็จะมีน้ำยางสีขาวๆ นะเจ้า ก็เนี่ยเจ้าเนาะ น้ำยางของเปิ้นเจ้า สีขาวๆ นี่เจ้า แต่ถ้าโดนมือโดนเข้าต๋าก็สามารถเยียะหื้อต๋าบอดได้นะเจ้า ถ้าโดนใส่ไอ้ผิวหนังของเฮาก็จะทำหื้อระคายเคืองได้เจ้า ต้นโตง่าย สูงได้เถิง 6 เมตรนะเจ้า รสชาติบ่ขม บ่มีกลิ่นเหม็นเขียวเจ้า ได้ฮับความนิยมนำมาปรุงเป๋นอาหาร บางคนนี่ก็ฮ้องว่าต้นไอ้นี่เจ้า ผงชูรส เมื่อนำมาตากแห้งป่นใส่ผงนัวก็ใจ๊แตนผงชูรสได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ก็จึงทำหื้อผู้ป่วยตี้เป๋นโรคไตเนาะเจ้าเนาะ เมื่อกิ๋นผงชูรสน้อยลง เพราะใจ๊ผักชูรสทำหื้อปริมาณโซเดียมในร่างกายลดลงนะเจ้า ค่าไตก็ดีขึ้น ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของผักชูรสหรือผักไชยานะเจ้า ผักชูรสนี่ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ จ้วยในก๋านหมุนเวียนโลหิต จ้วยย่อยอาหาร จ้วยในก๋านมองเห็น บำรุงสายต๋า ฮักษาโรคหอบหืด จ้วยลดคอเลสเตอรอล จ้วยบรรเทาไอ้ริดสีดวงทวาร จ้วยลดน้ำหนักเจ้า ป้องกั๋นอาก๋านไอ ล้างพิษในตับ ป้องกั๋นอาก๋านปวดศีรษะ ปวดหัวนะเจ้า เพิ่มแคลเซียมหื้อกระดูกนะเจ้าเนาะ ฮักษาโรคกระดูกพรุน ลดก๋านสะสม แล้วก็ลดก๋านติดเจื้อในปอดเจ้า ป้องกั๋นโลหิตจาง โดยเพิ่มธาตุเหล็กหื้อกับเลือดนะเจ้า ควบคุมระดับน้ำตาลหื้อผู้ป่วยโรคเบาหวาน จ้วยบรรเทาโรคไขข้ออักเสบ ปรับสมดุลของระบบก๋านเผาผลาญ ลดก๋านอักเสบในเส้นเลือด จ้วยฆ่าเจื้อในปอด บำรุงสมองหื้อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะเจ้า ผักชูรสก็นี่ก็นิยมนำมาทำอาหารโดยจะใจ๊ส่วนยอดอ่อนเนาะเจ้าเนาะ เมื่อเด็ดยอดอ่อนมาแล้วก็ปอกเปลือกออกเจ้า ตางบ้านเฮานิยมนำมาผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่ ใส่ราดหน้า ผัดซีอิ๊วเจ้า แต่ลวกจิ้มกับน้ำพริกกะลำเนาะเจ้าเนาะ ต้นชูรสนี่ก็มีพิษเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็จึงควรระวังอย่างนักเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่ามีสารกลูโคไซด์ ซึ่งจะปล่อยไอ้สารพิษจ๋ำพวกไซยาไนด์ออกมานะเจ้า ใผตี้จะกิ๋นผักชูรสหรือว่าต้นไชยาเนี่ยเจ้า ก็ต้องทำหื้อสุกก่อนเนาะ เพื่อทำลายฤทธิ์ของสารพิษลงเจ้า ควรนำไปต้มหรือผัดอย่างน้อยสัก 1 นาที ก้านก็เอามาทำอาหารได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ก็ต้องลอกเปลือกออก บ่มีกลิ่นเหม็นเขียวเจ้า รสชาตินี่ก็หวานกรอบคล้ายกับผักคะน้าบ้านเฮานะเจ้า ข้อควรระวังก็คือ ห้ามต้มในภาชนะอลูมิเนียมเนาะเจ้าเนาะ เพราะอาจทำหื้อน้ำต้มเป๋นพิษ แล้วก็ก่อหื้อก๋านเกิดอาก๋านท้องร่วงได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ต้นชูรสนี่ก็มีคุณค่าทางโภชนาการนักกว่าผักโขมถึง 2 เต้านะเจ้า มีแคลเซียมสูงถึง 421 มิลลิกรัมเนาะ มีนักกว่าผักอื่นๆ เลยเจ้า นิยมกิ๋นกั๋นนักในคนตี้กิ๋นมังสวิรัตินะเจ้า เพราะคุณค่าตางอาหารนี่ครบถ้วนเจ้า ตางแพทย์เปิ้นก็มีก๋านแนะนำหื้อจาวบ้านใจ๊ผักชูรสเนี่ยเจ้า นำมาต้มสุกแล้วก็นำไปผสมกับอาหารชนิดต่างๆ นะเจ้า จะทำหื้ออาหารมีรสชาติตี้กลมกล่อมแล้วก็อร่อยขึ้นเจ้า สามารถใจ๊แตนผงชูรสได้เจ้า ส่งผลหื้อคนไข้ โดยเฉพาะคนไข้ตี้เป๋นโรคไตเนาะเจ้าเนาะ แต่ติดก๋านกิ๋นผงชูรส เมื่อใจ๊ผักชูรสแตนก็จะได้ฮับปริมาณโซเดียมลดลง เมื่อบ่กิ๋นเก็มนักก็บ่ได้ฮับโซเดียมนักเนาะเจ้าเนาะ ค่าตางไตก็ดีขึ้นเจ้า ต้นผงชูรสนี่ก็ปลูกง่ายต๋ายยากเจ้า ปลูกได้ทุกสภาพดิน สาระดีๆ ตี้ยายบัวนำมาบอกกล่าวก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่นักก็น้อยเนาะเจ้าเนาะ ชอบคลิปนี้จาใดก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อยายบัวตวยเจ้า เพื่อตี้ยายบัวจะได้ก็มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไปเนาะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีสุข กู้คู่กู้คนเจ้า